ครับสวัสดีครับคลิปนี้เรามาเจอกันที่วัดภูตะเภาทองนะครับ อ่า สถานที่ น่าศรัทธาน่าเลื่อมใสอีกที่หนึ่งครับตั้งอยู่ที่ ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับดูนะครับ อ่า อันนี้เป็นบ่อน้ำพ่อปู่มุจลินนาคราชนะครับเนี่ย บ่อนี้ กำลังพ่นน้ำอยู่ ครับที่เราเห็น บรรยากาศนะครับ ดูโดยรอบพามาเที่ยวชม นะครับเป็นสถานที่อีกแห่งที่จังหวัดอุดรธานีที่ขึ้นชื่อ นะ เดี๋ยวพาไป วางไหนครับ มีหินเหรอ อืมครับ
เป็นหินสยอง
ครับ
น้ำโบราณ
รู้สึกว่าผมสัมผัสได้เกี่ยวกับเฮ้ย เหมือนกับมีเมืองลับแลอยู่ใกล้ อันนี้คือความเชื่อของผมเองนะครับ
อาจจะเป็นเรื่องแรกที่ต้นสังกุล
เอาละ
ต้นตะเกียบตกลงไป
ตัวนี้จะคล้ายๆกับ รู้ความรู้สึกเหมือน เหมือนถ้ำสุมนทาที่อยู่วังสามหมอ นะครับเดี๋ยววันหน้าจะพาชมอนุดูหินนะครับนี่ ภูตะเภาทอง วัดภูตะเภาทองดินแดนแห่งเมืองลับแล ดูหินนะครับ พามาเที่ยวชม ครับ ดูบรรยากาศรอบนอก เจอกับต้นตะเคียน ว่างั้น อ่ามามีไม้ตะเคียนด้วย ต้นใหญ่อายุโอ้หลายร้อยปีครับตัวนี้อยู่ประมาณนึก สามถึงสี่ร้อยปีได้ต้นนี้นะครับ นี่ อ่า ดูครับเนี่ย มีของแถมให้ดูโอ้โห มีผู้มาขอโชคขอลาภ นะครับ อืม อืม ดูนะครับใครเห็นเป็นเลขอะไร อ่ะ มาเรื่อยๆมาดู โอ้ มีแท่นบวงสรวงนะครับ นี่
อยู่บ่ได้ มันเวลาที่ถูกต้องเราไปจะมาตั้งพญานาคอยู่นี่ พญานาคสององค์ไว้ แต่มีพญานาคมาก่อน อยู่ต่อมา หลวงพ่อ
โอเค
หลวงพ่อสุพรรณ เพิ่นมาจากหนองวัวซอ เพิ่นมาสร้างพศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ห้า อยู่ตัวที่ปัจจุบัน
โอ้ ดูบรรยากาศครับ เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งกำลังก่อสร้างภายในวัดภูตะเภาทอง อืม นี่ครับมีอะไร เจาะลึก กำลังสร้างเป็นแอ่งน้ำ นะครับ โอ้ เป็นโขดหิน มา โอ้เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนตรงนี้ครับนะเดี๋ยวพาไปชม มาตามมาครับ โอ้เป็นแอ่งน้ำ เล็กเป็นโขดหิน สวยงามมากครับ อ่า กำลังก่อสร้างนะครับนี่ เรียงราย มาพาไปขึ้นแล้วไปชม มุมด้านสูงกันครับว่าจะเป็นยังไง ของวัดภูตะเภาทอง ตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เมื่อกี้ โอ้บรรยากาศอยู่บนเขานะครับเนี่ย จะมีโขดหิน เรียงรายเป็นลูก เรื่อยๆอ่ะตามมา เมื่อกี้เราเห็น ที่ขึ้น โหเดินอ้อมไกลนะ ก็ไม่ไกล อ่ะ เป็นทางลง โอ้โห ถ้าใครมีที่มีโอกาสแวะเวียนมาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ อย่าลืมแวะมานะครับ มาเที่ยวมาชมมาสัมผัสมาสักการะบูชา ที่วัดภูตะเภาทองนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมา มุมสูงของวัด นะครับ โอเคครับ มา บริเวณนะครับเนี่ย ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นี้ อืม กำลังมีการก่อสร้างนะครับหลาย ที่นะครับของวัดภูตะเภาทอง มาดูกัน กำลังเดินลงไปนะครับในอีกมุมหนึ่ง โอ้ต้นตะเคียนต้นนี้ต้นใหญ่ ดูนะครับ เป็นโขดหิน โอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่มาก นี่เรากลับมาที่ แม่ตะเคียนเหมือนเดิมนะครับ โอ้ มีคนเอาเหรียญ มาวางไว้ ตรงนี้ มีเหรียญห้า เหรียญบาท ห้าสิบสตางค์หรือยี่สิบห้าสตางค์ นี่คือหินกระยองมาหินกระยองนะครับ อืม สระมุจลินพญานาค นะครับ เป็นพญานาคพ่นน้ำ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ